นี่วันนี้มีรถโม่อยู่แพนเยอะเลย รถโม่ IVECO แหนบใหญ่มากเลยเคยเห็นแหนบกันไหม ใช่ไหมเนี่ยแหนบใหญ่มากเลยดูดิ อุ้ยแหนบจะหักหรือเปล่านะเหมือนมีรอยร้าวอยู่เนี่ยเห็นปะ เนี่ย
ไปแล้ว
มีแต่หินสวยๆทั้งนั้นเลย นี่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 
เจ้า
โอ้พี่ปื้มเหยียบ ว้าว
เดี๋ย ว พ่อ นี่ สาวกับกูนี่นะ
ISUZU เอฟ เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ ไม่สามหกศูนย์นะสามสองศูนย์เนี่ย
สาวของกู
เนี่ยสามสองศูนย์เหมือนกันเนี่ย
นี่อันนี้ก็ อันนี้ก็
มี IVECO ด้วยวันนี้พี่ปื้มมาแพนอะไรครับ
ครับ
วันนี้มาพี่ปื้มมาแพนอ่อนนุชนะครับมาเจอรถโม่เยอะเลยครับ
ครับคันนี้คันรถมอไซค์คันหนึ่ง
อ๋อรถโม่กำลังถอยมานะครับ
เฮ้ยมีเสียงรถมอไซค์นั้นถอยอ่ะ
มีเสียงถอยออกมาด้วยครับ
ถอยมาด้วย
พี่ปื้มไม่ได้มาแผนอ่อนนุชนานนะครับแผนปิดปรับปรุงมานานครับหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนนี่นี่ถอยไปล้างโม่แล้วไปแล้วไปแล้วมีไฟถอยด้วยเห็นหรือเปล่า มีไฟถอยสีขาวๆออกด้วยข้างๆรถอ่ะ ไปแล้ว นู่นมีรถโม่ยูดีจอดอยู่ตรงนู้นด้วย
ขอพี่ใครมาได้เลย
โอ้ถอยไปขายโม่ เลยเดินมาเจอครับรถโม่ IVECO ที่เราไม่ค่อยได้เจอมาอยู่นี่นี่เองดูดิ
ยาฮูไปอยู่ข้างหลังนี้
นู่นข้างหลังก็มีอีกคันหนึ่ง IVECO อีกแล้ว
หลังก็มี ข้างหลังก็มีอยู่ดิ
นี่คันนี้ก็ยูดีครับ โอ้นี่วันนี้มีรถโม่อยู่แพนเยอะเลย รถโม่ IVECO แหนบใหญ่มากเลย เคยเห็นแหนบกันไหม ใช่ไหมเนี่ยแหนบใหญ่มากเลยดูดิ อันมันเริ่มเลยอุ้ยแหนบจะหักหรือเปล่านะเหมือนมีรอยร้าวอยู่เนี่ยเห็นปะ เนี่ย
ไปแล้ว
เออแหนบจะหักแล้ว
แล้วคันนั้นอ่ะ
คันนั้นไม่ต้องเข้าไปหรอกเลอะนะครับไป เราไปเดินเล่นรอบๆแผนกันดีกว่า สามสองศูนย์หรือสามหกศูนย์
ขาของคูด
สาม
ยางแตก
ฮะ
ยางแตก
โอ้ยางแหว่งเหรอโอ้โหรถโม่ไปลุยหน้างานมายางแหว่ง ดูดิ
นี่ไงก็สามของคูดไง
สามสองศูนย์ นี่ไง
ครับ
สามสองศูนย์
สาม ไม่ใช่
สามสองศูนย์ครับ
สามสองศูนย์
ครับไม่ใช่สามหกศูนย์นะสามสามหกศูนย์ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมๆนะ ตรงเนี้ยเนี่ยสามสองศูนย์เนี่ยจะเป็นเว้าอย่างนี้ สามหกศูนย์ตัวเก่าจะเป็น จะเหลี่ยมๆ IVECO เหรอ IVECO สองสองร้อยเก้าสิบไง เนี่ยเห็นไหมสองร้อยเก้าสิบเนี่ย เนี่ยยูดี ยูดีรุ่นเก่าเราจะไม่รู้แรงม้าเลย ไม่รู้รหัสเครื่องอ่ะต้องยกหัวดูเนี่ย
นั้นนะพ่อ
นี่เครื่องอยู่ข้างใต้เนี่ย เห็นปะ
แล้วคันนั้นน่ะ
เนี่ยไม่รู้แรงม้าน่ะ
พ่อ
น่าจะสองร้อยต้นๆฮะ
แล้วคันนั้นน่ะ
คันนั้นก็เหมือนกันไม่รู้แรงม้า เราต้องรู้รหัสเครื่องครับผมชอบสายลุยครับ โอ้โห โอ้สายดูสายดูสายดูครับพวกเรา ไป โอ้วันนี้ทรายออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะพี่ปื้มเนาะ โอ้ทรายดูดครับช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ปื้มทรายดูด ทรายดูดทรายดูด ไปครับไปไป รู้ว่าหินเม็ดใหญ่อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยเนาะไม่ได้ทันได้ดูเนาะนี่หินเม็ดเล็กเนี่ย โอ้มีหินสีสีด้วยดูดิ หินสีอะไรเนี่ยขาวขาวฟ้าสวยจังเลย
สี
สีขาวสีสีขาวออกฟ้านี่นี่นี่ นี่โอ้ยสีหินสีฟ้าเลยอ่ะดูดิ
ใช่
โอ้สีฟ้ากับสีเขียวเอาให้เพื่อนดูหน่อย เนี่ยวางบนมือพ่อนะ นี่ครับหินสวยมากเลย สีแปลกๆเนาะ
สีแดง
ไหนนี่สีแดงนี่สีแดง สีแดงหินสีแดงนี่นี่สีแดงแดง
หนูอยากดูที่
เนี่ยสีแดงแดง นี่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 
สีแดง
อ่าหินหลายสีเลย
ลายสีแดง ไหนอะไร
อันนี้สวยอ่ะนี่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  นี่
อะไร
หินสวยเลย
สีเขียว
สีออกเขียวๆเลยดูดิ มีแต่หินสวยๆทั้งนั้นเลย นี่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  โอ้พี่ปื้มเหยียบ ว้าว มีแต่หินสีสวยๆเลยดูดิโอ้
ไม่เจอ
อัญมณีหรือเปล่าเนี่ยเพชรหรือเปล่านะ หินสีแปลกๆเลยเนาะ โอ้น้ำกระเด็นลงมาเลย กระสาดน้ำพี่ปื้มมา โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอพี่ปื้มไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งว้ายน้ำสาดลงมา <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอพี่ปื้มไปเดินเล่นก่อนบ๊ายบาย